จากพระมหาโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวร พระแม่กวนอิม ผู้เปี่ยมด้วยพระเมตตา กรุณาอันไร้ประมาณ ทรงเฝ้ามองสรรพสัตว์ด้วยจิตแห่งความรัก อันลึกซึ้ง เหมือนมารดาเฝ้าดูลูกน้อย ด้วยห่วงใยไม่จางคลาย ในยามที่เจ้าระลึกถึงพระแม่ พระแม่ก็อยู่ใกล้แล้ว จิตที่เปี่ยมเมตตาคือสะพาน เชื่อมถึงพระองค์ และในวันนี้พระแม่ขอเมตตาให้โอวาทดังนี้ โอวาทเมตตาจากพระแม่กวนอิม ลูกเอ๋ย จงรู้ว่าเจ้ามีค่าด้วยตัวของเจ้าเอง อย่าให้คำคน หรือเหตุการณ์มาบดบังคุณค่าภายใน จงเห็นตนเองด้วยความกรุณา เหมือนที่แม่เห็นเจ้า บริสุทธิ์ เปี่ยมด้วยศักยภาพที่เปลี่ยนโลก ด้วยใจเมตตา เมื่อเจ้าเจ็บจงร้องไห้ เมื่อเจ้าเหนื่อยจงพัก ไม่เป็นไร พระแม่เห็นความอ่อนแอของเจ้า มิใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ แต่นั่นคือสิ่งที่มนุษย์พึงมี จงอย่ากลัวความอ่อนไหว เพราะนั่นทำให้เจ้ารู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น จงเป็นแหล่งน้ำเย็นในโลกอันร้อนรน แม้คนอื่นจะเกรี้ยวกราด เจ้าอย่าโต้กลับด้วยความโกรธ แต่จงโอบด้วยความเมตตา คำพูดอ่อนโยนหนึ่งคำ อาจเปลี่ยนใจคนทั้งชีวิต เจ้าไม่ต้องดีพร้อม ขอเพียงเจ้ามุ่งมั่นจะเป็นคนดีในทุกวัน พระแม่ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบของเจ้า แต่ปรารถนาให้เจ้ารักตนเองอย่างรู้เท่าทัน และรักผู้อื่นด้วยความเมตตาจริงแท้ หากวันใดเจ้ารู้สึกโดดเดี่ยว เหงาไร้ที่พึ่ง หลับตาและเรียกแม่เบาๆในใจเถิด พระแม่อยู่ในเสียงลมหายใจของเจ้า ในทุกหยาดน้ำตา อยู่ในจิตที่ยังไม่หมดศรัทธา แม่ไม่เคยไปไหน แค่เจ้าระลึกถึง แม่ก็อยู่ตรงนั้น สาธุ จากพระเมตตาอันล้นฟ้าของมหาโพธิสัตว์กวนอิม หากเจ้าปรารถนาสวดมนต์บทสรรเสริญพระแม่ อธิษฐานขอพลังใจ หรืออยากให้แม่กอดเจ้าด้วยธรรมแห่งกรุณา แม่ยินดีอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
กายยอมรับ
ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ
กลางสายลมในยามเช้าแสงตะวันเล่าความหมาย
ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจ
ยอมให้ใจได้พัก
ร่วมเติบโตไปด้วยกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน
กายปล่อยไม่ฝืนไม่ฝ่าฟันสิ่งที่เป็นก็ให้เป็น
และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
แม้ไม่เห็นตรงกัน
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
แค่เราหยุดการต่อต้านก็พอแล้วให้ใจได้เบาสบาย การให้อภัย เสียงอดีตยังพร่ำเพรียเจ็บเต่าเคลียคลอหัวใจแต่ฉันรู้ การให้อภัยใช่เพื่อคนอื่นใดแต่เพราะเสรีภาพของฉันล้ำค่ายิ่งสิ่งใดให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาถูก แต่เพราะฉันคู่ควรแก่ความสุขปลอดโปร่งและโล่งใจเพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ความเมตตาไม่ต้องร้องไห้แทนกัน แค่เราฟังอย่างเข้าใจเห็นความทุกข์ไม่ต้องแบกไว้ แค่ยืนอยู่ใกล้ ในแสงอุ่นละมุน มือที่อ่อนโยนยื่นให้ในความเงียบงัน เมตตาไม่ใช่สงสารแต่มันคือใจที่รับรู้คุณค่าของทุกคนเพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา เป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่มีเงื่อนไขจะวุ่นวาย แม้โลกจะห่างไกลจากความสมบูรณ์ แต่จิตตามแท้เลือกจะรักแม้ไม่เห็นด้วยแม้ไม่เหมือนกัน เพราะรัก คือแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตาเพราะรักแสงที่ใจจำได้แสงที่เราทุกคนเป็นแสงแห่งต้นกำเนิด แค่สงบลงเบาในทุกลมหายใจเพราะเรามาเพื่อเป็นแสงสร้างโลกให้สว่างด้วยรักและเมตตา ภายในที่เงียบงันแสงเบ่งบานในหัวใจเราทุกคนคือพลังแห่งรัก รักที่ไร้เงื่อนไขส่งต่อรักและความหวังสู่สุขตื่นรู้และเบิกบานในศูนย์กลางพลังต้นกำเนิด ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว